สองวันเกิดการงานดีกว่าน,นี้แนะ่ถ้าคุณกล้าคิดกล้าทำคือคนเกิดวันไหนไปเช็คดวงการงานกับหมอเจมดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะดวงการงานคนเกิดวันอังคารการงานคิดเยอะแยะไปหมดแต่ไม่เคยได้ลงมือทำจริงสักทีมัดแต่คิดมากเกินไป ดวงการงานคนเกิดวันเสาร์การงานของให้กล้าคิดกล้าตัดสินใจมากกว่านี้ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดดวงไว้ด้วยค่ะเพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ดดัดคำ เช็คดวงแม่นๆกับหมอแจมดวงเด็ดเด็ดดวงมีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นยังไงเช็คโชคลาภความรักการงานการเงนินสุขภาพในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วงสิ0คำถามเพียง199บาทเท่านั้น รู้ทันดวงก็รับมือได้ทันการันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวงสนใจแอดไลน์สแกน QR วอา e โคตบนหน้าจอได้เลยค่ะหรือโทร080 997 9665 080 997 9665